ชันนะฮะเห็นอย่างนี้นะยี่สิบเมตรภาพนี้สวยมากเลยนะซึ่ง นึกถึงโมเดลที่ถ้ำน้ำลอด เต่านะครับ
เต่าป่า
ดู ดู ลึกชันนะฮะเห็นอย่างนี้นะ ยี่สิบเมตรทาง เราเดินทางมาจากถนนเส้นนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือเทือกเขาอีก อีกเทือกหนึ่งอยากให้เพื่อนได้ดูมันมีซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็เป็น มีหน้าผาเหมือนกันนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีภาพเขียนสีโบราณไหมทั้งซ้ายทั้งขวานะครับตัวนี้คล้ายๆเหมือนออก ยังมีหน้าผาอีกเยอะแยะมากมายที่ยังไม่ได้รับการสำรวจนะครับ ภาพเขียนสีโบราณ ดูลักษณะของหินพวกนี้ ภูเขา สวยเลยนะครับ เหมือนกับทางไปลัดกะเหรี่ยง ทางข้อต่อทางโน้นน่ะ เมืองผาปูนคล้ายๆกัน อันนี้เราก็เดินทางสำรวจภาพนี้สวยมากเลยนะถ้าถ่ายภาพมาเดินทางจากบ้านมาประมาณสามชั่วโมงแล้วก็เดินขึ้นเขาอีกสองชั่วโมงกว่าจะพบจุดแรก ทีนี้ก็ภาพเขียนสียังมีอีกเยอะนะผมว่านะแต่ เราก็ต้อง ตามหากันต่อไป
หาตรงนี้ยัง
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปดูถ้ำก่อน ตรงนี้น่าจะเป็นแหล่งชุมชนโบราณ
มีอะไรคันอู้คันคัน ดู
โดนอันนั้นไม่รู้ไอ้
ลุงเมื่อกี้ลุงได้เดินสำรวจไปที่นู่นก่อนแล้วนะครับก็ไปเจอพวกอะไรต่างๆเยอะแยะแหละ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราจะเจออะไรบ้างเดินทางเส้นนี้ครับวิวสวยมาก ที่นี่ถ้ำเยอะมาก
พระอยู่ผมคิดพระอยู่เมื่อก่อนที่นู่น
เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูเพิงผาด้านบนตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะฮะ โดนแดดฟาดเลยน่ะ จะมีหรือเปล่าแต่มีคน เอาผึ้งเหรอ
เป็นระเบียงมันมันที่นู่นมี สกินที่สวยๆทำไมไม่มีที่นี่
เดี๋ยวขอดูก่อน เนี่ยองุ่น กินไหม องุ่น
เออ ที่นู่นมีแมคโครเทสที่นู่น
ซึ่งเราก็ต้องมุดไปทางนี้ จริง มันโดนแดดเยอะเกินไป มันจะมีหรือเปล่า
เข้าไปข้างใน ไก่นะ
หมดแล้ว
มีแล้ว
ใช่ มีกระสอบ เท่าที่เราเดินสำรวจดูนะครับทั้งซ้ายทั้งขวามันจะเป็นหน้าผาหินปูนแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เต็มไปด้วยถ้ำ เล็กถ้ำน้อยเลยนะครับคนโบราณเขาอาจจะไม่ได้สร้างบ้านนะครับเขาไปอาศัยอยู่ในถ้ำต่างๆไม่ว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเพื่อนจะเห็นไหม แพนกลับไป แล้วก็เมื่อกี้เรา เข้าไปสำรวจ ตรงปากถ้ำหลายๆที่นะครับที่นี่ถ้ำเยอะมากเลย เป็นโพรงสำหรับอยู่อาศัยได้เลยนะครับ คิดว่าคงไม่ต้องสร้างบ้านสร้างอะไร แล้วก็น่าจะ ทำมาหากินกันตรงนี้แถวๆนี้นะครับ มีตาน้ำอยู่ด้านข้างนะครับข้างมีน้ำไหลตลอดเลย สวยมาก ผึ้ง อันนี้มันจะเป็นเหมือนแยกห้วยจังชั่น แล้วก็มีหินตั้งสองก้อนที่สวยมากเลยเป็นหินแฝด ถ้าบ้านเราก็คงจะเรียกว่าประมาณว่าหินช้างเงียบช้างแก็บช้างนะครับ ก็จะเป็นร่องห้วยร่องที่หนึ่งคือร่องนี้ร่องที่สองก็คือเราจะไป ที่ร่องห้วยที่สอง ตรงนี้มีหน้าผาเยอะมาก บุกป่าดงผักกาด นี่เราจะพาเพื่อนได้ไปดู แหล่งโบราณคดี มีภาพเขียนสีดำ นิดหน่อย แล้วก็มีเศษหม้อ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าผาแบบเนี้ย คือคนโบราณเขาอยู่แบบเนี้ย มันจะเขาจะทิ้งร่องรอยอะไรให้เราได้เห็นบ้างนะครับ เราลองดู มะเขือ พวงเล็กๆนี่ แบบนี้แหละ มะเขือของชาวบ้านเขาปลูกไว้ แล้วก็ขึ้นเต็มพื้นที่เลย เต็มแบบ ตรงไหนลุง เมื่อกี้ลุงเดินเข้ามาสำรวจ
ตอนนู้นที่นู่น
ก่อนแล้ว
มีอยากทำเยอะ
เราจะเข้าตรงนี้แหละตัดเข้าไปเลย อันนี้ก็เป็นหญ้าช้างร้องนะครับ ถ้าใครใส่เสื้อแขนสั้นแบบลุงมาตอนนี้ ก็จะรู้สึก สุดยอดมาก พี่โฮ
ไข่อะไรมันก็โดนทันหมดอ่ะ
เคลียร์ทางไปก่อน กลับไปเสื้อผ้าชุดนี้จะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก ต้องแยก ตรงนั้นตรงนั้นนั่นเองนะครับถ้ำน่าจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะฮะ ขึ้นไปดู เรามาถึงเห็นไหมเห็นพื้นถ้ำไหมฮะอันนี้มันเหมือนกับถูกปรับแต่งแล้วเนาะ หรือว่าจะเป็นธรรมชาติเขา หินอะไรถล่มลงมาแต่ว่าส่วนหนึ่งก็จะเป็น ที่ราบๆบนปากถ้ำอ่ะ
มันมันลึกไหมลง
แล้วก็คนอยู่อาศัยที่นี่ได้
ลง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 ได้เข้าไปไหม
อ่ะ
ได้เข้าไปไหม
อืม
เข้าไปแล้ว
ใช่ นี่เป็นจำไม่รู้
คนต้องเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยเออเขากั้นขอบอย่างเงี้ยเนี่ยคนทำเนี่ย
ที่นู่นมี
คนทำ
มีเขียนสีดำ
อ่ะเดี๋ยวเราลองดู ตรงนี้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของคนโบราณนะครับ หรืออาจจะเป็น ที่อยู่ที่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าโดยหลักแล้วจะต้องเป็นที่อยู่อาศัยเพราะว่าเกื้อมีภูมิทัศน์แล้วก็ มีอะไรต่างๆที่มันเอื้อต่อการ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยได้ นี่ โอเคเดี๋ยว ขอสำรวจตรงนี้สักครู่นะครับ เอาไฟฉายอะไรให้มันดีๆก่อน ถ้าเป็นแหล่งอุทิศที่บ้านแม่เบิร์น มันจะมีภาพเขียนสีอยู่ปากถ้ำ บ่งบอกถึงจะอาจจะเขียนพระอาทิตย์พระจันทร์ หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ที่นี่ปัจจุบันผมยังไม่เห็น แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีนะเดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน จุดนี้ครับ ถ้าถ้าเป็นแหล่งอุทิศนะเราจะเจอพวก หม้อเยอะมาก
นี่
เศษหม้อ
นี่นี่โบราณนี่ลูก
แต่ว่า
เอออันนั้นไม่โบราณ
มาจุดนี้
เหมือนคนนั่งสมาธิอะไร แต่เนี่ยอันนี้มันซึมอยู่ในในหิน
เนี่ย
อืม
น่าจะมีพระอะไรมาอยู่ที่นี่ไหม ลองกว่าภาพเป็นถ้ำไม้ใหญ่นะครับ
นี่เหมือนม้าเหมือนมันอะไรไม่รู้
อะไร เขาเขียนอ๋อภาพเขียนสีสีดำภาพขีดสีดำ อ๋อเห็นละเห็นละ เป็นอะไรไม่รู้แต่ต้องถ่ายรูปไปเนาะ
อืม
ต้องถ่ายรูปเอาดีกว่า
ที่นู่นเยอะ นี่
นี่ก็มี อุ้ย ดีที่มันออกไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพขีดเขียนเหมือนต้นมะพร้าวอะ อะไรไม่รู้นะ ต้นปลงหรือเปล่า เนี่ย ขึ้นไปมีแฉก ต้องถ่ายรูปมาแล้วก็ดีๆ ด้านล่างก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ลองลองวิเคราะห์ดูนะครับ เดี๋ยวผมลองต้องถ่ายภาพดู แบบนี้ ต้องต้องถ่ายภาพดู น่าจะเป็นแหล่งที่อยู่อะ ไม่ใช่แหล่งอุทิศอะ ถ้าแหล่งอุทิศมันต้องมีอะไรที่เยอะกว่านี้ เดี๋ยวด้านล่างเนี่ยผมลองหา
ที่อยู่
พวก เครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะ
นี่เนี่ย
เป็นเป็นภาพเขียนสีสีดำนะครับ แต่ไม่แน่ว่าจะเป็นยุคไหนนะ
อืม
อาจจะใหม่ก็ได้ แต่ว่ามันมันมีไง
สีดำมันไม่มีข้อมูล
มันมี
แต่สีแดงมันชัวร์อยู่แล้ว
มันปรากฏอยู่
อืม
เดี๋ยวก็ลองถ่ายมันเต็มไปหมดเลยอ่ะ เขาก็อาจจะเอาขี้เถ้าเอาฟืนเอาพวกเนี้ยมาขีดมาเขียน
นี่ ที่เป็นอะไรไม่รู้ลูกเป็นปิ้ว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 
อืมเดี๋ยวรู้แหละ
มันมีโพรงขึ้น ขึ้นไปอีก ได้ มันอยู่อาศัยได้สบายเลยอ่ะ มันทะลุขวา เอาเข้า
นี่มันคนขุด
อืม
ไม่ขุดหรอก ขุดที่ทางเก่าเลย
ไหนไอ้ภาพเขียนนะ
นี่
อ๋อ นี่ไง
นี่ด้วย
เหมือนคนเหมือนใหม่เนาะ เหมือนคนนั่งสมาธิ
อืม
อันนั้นใหม่
ที่นู่นมีมีอะไรไม่รู้
แต่เนี่ยเก่า
ไหนอะ
อืมมีมีด้วยนะ
เก่า
ตรงนี้เหรอ ลองลองดู
เขียนไม่เป็นเรื่องเป็นราวไปเนี่ยดูเก่า
เป็นรูปคนไหม
เขียนไม่เป็นเรื่องเป็นราวแต่มันเก่าแน่นอน
อ้าแขนกลางขา
เหมือนที่อาจารย์นั่นบอก
ขีดเขียน
เหมือนอาจารย์สุภาพบอกถ้ามัน เขียนมันเด็กเล่นมันเก่า
นู่นสวย
ไหนลง
นู่น ที่เรางงนะ
คือ
เหมือนถ้าเหมือนเด็กเขียนมันเก่า
เนี่ย มีทางมี
ไม่ใช่ อืม
การขีดเขียนด้วยนะ ลองจับถ่ายรูปดีๆไม่รู้ลุงถ่ายรูปหมดหรือยัง
นี่นู่น อืมไม่หมด ไป
อ่าเนี่ยมันมีขยึกขยือ
ถ้าเขียน
จะเป็นแร่ธาตุไหม หรือจะเป็นรอยขีดเขียน ขยึกขยือ
ถ้าเขียนเหมือนเด็กเขียนเนี่ยเก่า
อืม
แต่ถ้าเขียนตั้งใจสวยๆนะไม่เก่า
เนาะ เราก็ลองถ่ายถ่ายภาพไป คือเอาง่ายๆว่าถ้ำนี้มีเครื่องปั้นดินเผาไหม
ในโรงมันคือบ้านที่เผาอยู่เนี่ย
นู่นจำอื่น
อ้าวไม่ใช่นี่ เหมือนกัน
โอเค เดี๋ยวขอถ่ายภาพหน่อยนะครับ คงจะประมาณนี้ ถ่ายภาพแล้วก็ดูเอาว่ามีภาพเขียนสีอะไรบ้าง คิดว่าไงครับ อ๋อมีการเขียนตัวหนังสือ
อืมเขียนหนังสือ
ก็น่าจะเป็นของใหม่แล้วมั้ง ตีเป็นของใหม่แล้วมั้ง
นี่มีรอยเท้าคนมานี่
ใครมา
ไม่รู้
กำนัน
รอยเท้าฝรั่ง รอยเท้าเหมือนรอยเท้าฝรั่ง
ก็เราเราเจอเครื่องปั้นดินเผาไหม
ไม่มี
ไม่มี
อืมพูดเล่น
อ๋อ โอเค
อืมดูนี่
อะไร อะไรลง อ๋อ เจอแล้ว โอ้ย เป็นโอบางทำไมโอบางเนาะ เครื่องปั้นดินเผาเจอตรงไหน แถวๆเนี้ย
อืม
มันก็บ่งบอกถึง
เจอ
อ๋อ
เจอหนึ่งที่นี้
เป็นเป็นเชือกทาบนะครับ แบบบางมากเลย แบบบางก็ อืม หนึ่งคือ จะเป็นไปได้ไหมว่ามันเป็น แหล่งฝังศพ หรือว่าจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย อันนี้ต้อง
นี่อันนี้
ต้องเผื่อไว้ก่อน
อันนี้น่าน่าจะเป็นหม้อที่เขาใช้
ใช้งาน
เขาอยู่ที่นี่
เขาอาศัยอยู่ที่นี่
ใช่
เพราะว่าที่นี่มีหน้าผา สวยๆที่ดีกว่านี้เยอะเลย แต่ว่า ไอ้ถ้ำพวกเนี้ย มันจะเป็นพวก
อ๋อ
ที่อยู่อาศัยอะ ผมเข้าใจว่าแบบนั้นนะ ส่วนใครจะว่าอะไรก็ลองลองจิตลองคิดกันดู ลองจินตนาการกันดู ก็เดี๋ยวถ่ายภาพนะด้านหน้าถ้ำให้ดูนะ เนี่ยพื้นที่พื้นที่เพาะปลูกเขา <coughs> พื้นที่อาหารเขา หน้าผาทั้งหมด ที่อยู่อาศัย <coughs> ส่วนที่ฝังน่าจะเป็น นู่นน่ะ ที่เราไปจุดแรกอะ นะโอเค ก็จะมีทับซ้อนกันเรื่อยๆ จนมาถึงยุคปัจจุบัน เขาก็เขียนตัวหนังสือสีดำกัน ภาพเขียนสีดำมันก็ไม่แน่ว่าเป็นยุคไหนนะ
มาปลูกไฟมาทำอะไรกิน หลบร้อนอะไรมาอยู่นี่ไม่รู้นี่เขาทำ ไม้มากั้นทำอะไรก็ ห้องใหญ่นะเนี่ย ภาพเขียนไปหมด
ก่อนจะกลับเรา
มีพม่าด้วย
กลับมา อ๋อ
มีเป็นภาษาพม่า ภาษาพม่าภาษาจีน มีตามหาน้องเมียด้วย
อ๋อ
ที่รัก
ไอ้ที่เราเห็นในถ้ำเมื่อกี้สีดำมันคงจะเป็น
กันอะไร
การ
นี่ เยอะ
อ๋อคันมากเลยโดน
มันมีน้ำ
ต้นต้นช้างร้อง ตรงนี้คนโบราณเขามาเอาน้ำที่นี่หรือเปล่า
โอ้
นี่คนสมัยปัจจุบันเขามาเขียนนะครับ มีภาษาล้านนา ภาษาจีน เขียนภาพเขียนคน หลายอย่าง ภาพเขียนสีสีแดงมีไหมไม่มี
มีแต่สีดำเต็มไปหมด
มีแต่คนรุ่นใหม่เขียน ไปหมดเลยนี่คือถ้ำน้ำนะฮะ
โอ้สวย โอ้โหคนนี้ดี
ถ้ำน้ำ
เราเจอแล้วภาพเขียนสี
อันนี้ถ้าหน้าแล้งเขาบอกว่าเดินเข้าไปข้างในได้อยู่ได้อีกไกลอยู่
โอ้ถ้า
แต่เราหน้านี้คือเข้าไม่ได้เพราะมีแต่น้ำ
ถ้าห้ามแบบนี้นะหลายกิโลเลยแหละ อืม ต้องว่าน้ำ
คนโบราณน่าจะมาเอาน้ำ ใช้น้ำที่นี่ด้วย
ใช่
ประมาณนี้นะครับ นึกถึงโมเดลที่ถ้ำน้ำลอด อำเภอปางมะค่าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็ประมาณนี้เลย
ที่นู้น เดินได้
นี่เขาเดินเข้าไปไหนนู่นนะฮะ ถ้ำน้ำ นี่ค้างคาวแม่ไก่ตัวใหญ่
ต้องไปไกลอยู่ไหนไม่รู้
พวกการน้ำลอดก็เป็นกิโลปะกะ
ไม่รู้กี่กิโลไม่รู้มันไปไปได้เรื่อยๆอ่ะ มันแบบนี้ไปได้ดูก้อนหิน
เต่าอะท่านผู้ชม เต่าน้ำ
เอาน้ำ ตั้งเต่า นี่เป็นตั้งเต่า ตั้งเต่า
ทำ ทำเต่า
เต่าป่า
ไม่แน่ใจว่าตัวผู้ตัวเมียแต่เต่าน้ำต้องหงายกระดองดูแล้วก็จะรู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ถ้าเป็นตัวผู้เขากระดองเขาจะอันนี้ตัวเมีย
ตัวอย่าง
ขี้ใส่แล้ว ตัวเมีย
เรือระวังนะ เนี่ยมีจับลงหน้า
ปลากั้ง
ขามันเชือกนี่มั้ง
ปลากั้งครับตัวใหญ่มาก
ป่ามันหัวคนอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลย เทียบกับไฟฉายดู เราออกจากถ้ำน้ำที่นี่นะครับ ธรรมชาติข้างในถ้ำน้ำเนี่ยผมบอกไปเลยว่ามี มีปูมีปลา มีเต่า มีกุ้ง นะครับ แล้วก็น้ำที่มุดออกมาเนี่ยมัน เราดู สภาพภายในถ้ำแล้วนะครับ แล้วก็น้ำที่ออกมาคือเราไม่เจอพวกเศษ พวกกิ่งไม้ใบไม้อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ดูบนแผนที่อะไรต่างๆ ก็ดู ก็คิดว่าน้ำนี่ก็คือดันออกมาจากน้ำใต้ดินหรือว่าน้ำซับใต้ดินเอง ไม่ได้เป็น น้ำที่ภูเขาทะลุหรือว่าน้ำลอดทะลุออกมานะครับ โอเค เดินทาง กลับก่อนนะครับ คนโบราณกลัวที่มืด แต่ไม่กลัวที่สูง
ธรรมดาไม่มีไฟฉาย
ที่นี่สวยนะดู
มันจุดไอ้น้ำมันอะไฟมันไปได้ไม่นาน
ถั่วแดง บ้านบ้านพี่น้องเมียน
อ๋อ
ประตูผานั่นก็เป็นเมี่ยนเหมือนกัน
เมี่ยนกันก็เนาะผมถามว่าจากไหนว่าเป็นเมี่ยน
อ๋อ ก็คือเป็นเป็นเมียนก็คือเป็นคนจีนคนนี้นะเนาะเชื้อสายจีนเนี่ยเนาะ
เหมือน
มันดำๆอย่างนี้หวาน
<laughs>